ดังนั้นสูงวัยจะเสี่ยงในเรื่องของการที่เรียกว่า ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือเสี่ยงในการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ เมื่อวานพิมพ์ได้โพสต์ไปที่หน้าเพจใช่ไหมคะ ถามว่าทำไมสูงวัยถึงควรหันมาออกกำลังกายประเภทเวทเทรนนิ่งกัน ซึ่งก็มีคอมเมนต์ต่างๆเข้ามามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าอยากจะ firm หุ่นอยากให้กล้ามเนื้อแข็งแรง อยากให้รูปร่างกระชับ ซึ่งทั้งหมดที่ทุกคนมาช่วยกันคอมเมนต์นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้ค่ะพิมอยากจะมาบอกเหตุผลและเน้นเจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนนั้นตระหนักกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แน่นอนว่าพอเวลาเราเข้าสู่ช่วงสูงวัย อายุเราเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ร่างกายเราเขาใช้งานมานานละ มันก็ย่อมมีความเสื่อมของร่างกายค่ะ ประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆของร่างกายเนี่ยเขาก็ลดลงค่ะ ดังนั้นค่ะพอเป็นแบบนี้แล้วหลายๆคนก็ไม่ค่อยอยากจะขยับตัว ขยับตัวน้อยค่ะ บวกกับบางคนก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ดังนั้นสูงวัยจะเสี่ยงในเรื่องของการที่เรียกว่า ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือเสี่ยงในการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราขยับตัวน้อย ประสิทธิภาพของร่างกายเราลดลง ทุกอย่างเสื่อมลงเร็ว กล้ามเนื้อเราก็ยิ่งฝ่อ ยิ่งลีบค่ะ ดังนั้นถ้าสูงวัยใครที่มีในเรื่องของภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยแล้วนะคะ พิมจะมี สาม ข้อหลักๆ ที่จะเอามาสังเกตภาวะตรงนี้ได้ค่ะ ข้อแรกก็คือ เราจะลุกนั่งลำบากค่ะ มีใครไหมคะที่เป็นเวลาลุกต้องเอามือช่วยยัน จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ต้องค่อยๆย่อค่ะ รู้สึกร่างกายเราเนี่ยมันไม่กระฉับกระเฉงเลยค่ะ ถ้าใครที่เป็นอาการนี้อยู่เนี่ยเริ่มเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะคะ ว่าเรามีในเรื่องของภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยแล้วค่ะ พอเราภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย มันก็มีสัญญาณข้อที่สองตามมาค่ะ posture ของเรานั้นจะเริ่มไม่ค่อยดีค่ะ เราจะหลังค่อมไหล่ห่อ กล้ามเนื้อไม่มีความสมดุลกันนะคะ บางคนถึงขั้นอาจจะเดินเอียง เดินเซ เดินไม่ตรงก็มี ดังนั้นค่ะ พอเราเป็นในข้อที่สองแบบนี้แล้ว ก็นำมาสู่ในข้อที่สามค่ะ เราก็จะหกล้มง่ายค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราน้อย กล้ามเนื้อเราไม่สมดุลกันอีก ทำให้เราทรงตัวได้ไม่ดีค่ะ พอทรงตัวได้ไม่ดี เราก็เสี่ยงต่อการหกล้มง่าย เดินสะดุดนิดสะดุดหน่อยก็ล้มแล้วค่ะ และที่สำคัญพอเราล้มแล้ว พอสูงวัยเนี่ยกระดูกเรายิ่งเปราะง่าย ยิ่งแตกง่ายด้วยใช่ไหมคะ พอล้มไปทีนึงเนี่ยบางคนถึงขั้นก้นกบกระแทก กระดูกแตก กระดูกร้าว ก็นำมาซึ่งอุบัติเหตุที่มันอาจจะร้ายแรง หรืออย่างบางคนล้มแล้วเบรกตัวเองไม่ได้ ก็นำมาซึ่งอาจจะเกิดการเสียชีวิตได้ด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ ในเรื่องของภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยแล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่า พอมันมีข้อเสียต่างๆตามมา มันก็ส่งผลให้สูงวัยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ การฝึกเวทเทรนนิ่งมันจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นพอเรากล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ไม่ว่าเราจะฝึกเวทเทรนนิ่งจากตัวเปล่าของเราเอง หรือจากอุปกรณ์ต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้อง กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น คุณภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นยังไงฮิมจะขอยกตัวอย่างในนักเรียน online training ให้ฟังแล้วกันนะคะ อย่างนักเรียนท่านหนึ่งค่ะ เขามาด้วยสุขภาพก่อนเลย เขารู้สึกว่าเขาลุกนั่งลำบาก เวลาจะลุกจะยืนต้องเอามือคอยค้ำคอยยัน มีในเรื่องของเจ็บหัวเข่าด้วยนะคะ ดังนั้นพอเขาได้มาฝึกเวทเทรนนิ่งอย่างสม่ำเสมอแล้ว กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะ ลุกนั่งได้คล่องสบายเลยค่ะ เหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ หรืออย่างในนักเรียน online training อีกท่านหนึ่งค่ะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวค่ะ เวลาไปเที่ยวเราก็ต้องเดินเนาะ เราไม่อยากจะพึ่งคนอื่น เราไม่อยากจะนั่งรถเข็นไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราชอบเดินไปเดินมาคนเดียวเที่ยวได้อย่างสบายใจใช่ไหมคะ ทีนี้พอเขาเข้าสู่ช่วงสูงวัยแน่นอนว่ามวลกล้ามเนื้อเขาลดน้อยลง ความกระฉับกระเฉง ความคล่องแคล่วมันน้อยลงไปค่ะ แต่พอเขามาฝึกเวทเทรนนิ่งแล้ว ทุกคนเชื่อไหมคะว่าจากตอนแรกที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย เขาสามารถไป hiking หรือว่าไปเดินขึ้นลงเขาได้ กับสามีกับครอบครัวทำให้เขารู้สึกว่าเขา happy กับตัวเองมากๆเลย รู้สึกว่าร่างกายเรากระฉับกระเฉงกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็คือเหตุผลที่ยิมอยากจะให้สูงวัยทุกคนนะคะ หันมาฝึกเวทเทรนนิ่งกัน เหมือนที่นักเรียน online training หลายๆคนที่เป็นสูงวัยแล้วอายุ หกสิบ แล้ว เจ็ดสิบ แล้ว เขาก็หันมาให้ความสำคัญกับตรงนี้ค่ะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปแน่นอนค่ะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เรารู้สึกว่าเราเป็นสูงวัย แล้วเราอยากจะเริ่มฝึกเวทเทรนนิ่งกันแล้ว ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ ที่คอร์ส online training ค่ะเพราะฮิมเชื่อเลยว่าสูงวัยเนี่ยเขามีข้อจำกัดหลายๆอย่างมากมาย ไม่ใช่ว่าจะเอาโปรแกรมไหนมาเล่นก็ได้ อันนั้นอาจจะยิ่งเกิดความเสี่ยงด้วยซ้ำค่ะ แต่การที่เรามีโปรแกรมที่มันถูกต้อง แล้วมันก็เหมาะสมกับความสามารถกับข้อจำกัดของร่างกายของเรา จะทำให้ร่างกายเราสามารถพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะให้ความสำคัญกับการหันมาฝึกเวทเทรนนิ่งกันมากขึ้นนะคะ